นี่คือเรื่องจริงนะครับ เป็นโพสต์ดราม่าในกลุ่มของรถใช้ BYD M6 นะ ผมอยากแชร์ในมุมของคนใช้รถนะครับ แล้วก็คนซ่อมรถเนาะ มีลูกค้านะครับเข้ามาโพสต์ว่าเขาใช้รถมานะครับ เรื่องคอมแอร์นะครับ ต้องพังทุกหมื่น ทุกแสนกิโล แล้วค่าซ่อมเนี่ย50,000เขาบอกเลยว่าเขาไม่ไหว กลุ่มนะครับเข้ามาคอมเมนต์กันเต็มไปหมดเลย คือผมแชร์ในมุมอย่างนี้ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยลองคอมเมนต์กันนะ รถนะครับยังไงใช้ก็มีโอกาสพังอยู่แล้วเนาะ แต่ตามที่อ่านในคอมเมนต์นะครับเขาบอกว่าเขารับประกันถึง 150,000 กิโลนะครับ แต่พอตอนแสนกิโลพังทางศูนย์ไม่รับประกัน ไม่รู้ว่าเกิดข้อผิดพลาดจากอะไร ใครใช้รุ่นนี้ลองคอมเมนต์หรือใครใช้รถไฟฟ้าอยู่นะครับ ลองคอมเมนต์ดู ผมไม่ได้บอกว่าอันไหนถูกหรือแพงนะ แต่ผมว่าเรื่อง1 warranty เนาะด้วยแบรนด์จีนนะครับกับแบรนด์ญี่ปุ่น หรือแบรนด์อื่นที่เข้ามาทำตลาดก่อนหน้านี้นะครับ คุณสังเกตเนี่ยว่าแบรนด์จีนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ complain แล้วก็รับประกันยากมากนะครับ แล้วมีปัญหาตลอดทำให้นะครับต้องออกมาโพสต์ถึงจะได้รับการตอบรับนะครับ แล้วอะไรเนี่ยแพงนะ ยอมรับเลย M6 เป็นรถที่น่าขับ ข้างในโคตรกว้างเลย ออปชั่นเยอะและโคตรถูกด้วยเนาะแต่ถามว่าเขาก็มารอขายอะไรอีกทีนึงแล้วล่ะครับคอมแอร์ประมาณ 50,000 กว่าบาท นี่คือต้องเปลี่ยนที่ศูนย์นะ โดนทุกคันก็ไม่ไหวนะครับ ดังนั้นใครจะซื้อรถนะ ผมว่าอย่าหวังแค่รถอย่างเดียว ต้องดูเรื่องบริการหลังการขายนะครับ แล้วก็อะไหล่ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าเวลาชนทีนึงนะ ไม่ได้รออะไหล่แค่อาทิตย์2อาทิตย์นะครับ รอกันเป็นเดือนนะครับ หนักนะ ดังนั้นใครจะใช้รถนะ อย่าดูที่ราคาอย่างเดียวนะครับ ผมว่าดูที่บริการหลังการขายดีๆ ผมว่าพี่จีนนะครับ จริงๆแบรนด์ใหญ่ๆอย่างนี้นะ จริงๆถ้ามีบริการหลังการขายดีเนี่ยผมยกนิ้วให้เลย มันจะเป็นการพัฒนาประเทศไทยนะครับ แต่บอกเลยว่าช้ามาก อยากให้รับประกันนะครับ ทุกอย่างแบบที่พูดแล้วก็ทำให้ได้นะครับ คนไทยจะ happy ขึ้นเยอะ ดังนั้นใช้รถระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะรถที่เป็นแบรนด์ใหม่ๆ มีความเสี่ยงที่แบรนด์จะไม่อยู่ก็เยอะนะครับ อยู่กว่าจะการันตีก็ยาก มีความเสี่ยงนะครับในการซื้อใช้รถ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยลองคอมเมนต์ดู ใครใช้รถจีน ผมไม่ได้ด่าว่ารถจีนไม่ดีนะ ดี แต่บางอย่างนะครับ ผมว่ามันต้องมีการพัฒนา ใครเห็นด้วยเดี๋ยวคอมเมนต์นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ